เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกร็ดธรรมะเล็กๆที่นำมาฝากกัน มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาอิสระ แต่มนุษย์ตกเป็นทาสของตัณหา ซึ่งเจ้านายนั้นก็เรามองไม่เห็นตัว เจ้านายก็เหมือนที่จะหวังดี ให้เราแสวงหาความสุข หลีกหนีความทุกข์ทั้งหลาย มนุษย์เราก็แสวงหาความสุข หลีกหนีความทุกข์ตามเจ้านายที่สั่ง แต่ก็ไม่เคยได้พบความสุขที่แท้จริง เพราะความสุขเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ไม่นานก็จากไป การแสวงหาความสุขนั้น หลีกหนีความทุกข์นั้นมีสามวิธีของสรรพสัตว์ทั้งหลาย หนึ่ง คือการเลือกอารมณ์ที่เป็นสุข หลีกหนีอารมณ์ที่เป็นทุกข์ เพราะเราคิดว่าอารมณ์ที่เป็นสุขนั้นเป็นเครื่องกำหนดสิ่งต่างๆให้เรามีความสุขได้ตลอด อย่างกุศลกรรมวิบากกระทบเราก็มีความสุข ไม่นานก็จะปรับเปลี่ยน ก็จะเป็นความทุกข์ และอกุศลกรรมมากระทบ ก็จะเกิดอารมณ์ที่ไม่ดี ไม่นานก็ปรับเปลี่ยนเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วการแสวงหาอารมณ์ที่เป็นสุขจึงแก้ปัญหาไม่ได้จริง สอง การรักษาจิตให้มีความสุข มนุษย์เราคิดว่าการรักษาจิตให้มีความสุขนั้น เป็นสิ่งที่ง่ายกว่า เพราะว่าไม่ต้องกระทบอารมณ์ภายนอกจากสิ่งที่หยาบๆ แต่ว่าจิตก็เป็นอนัตตา เมื่อไม่นานผ่านจากการเพ่ง จิตก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีบ้าง เลวบ้าง ข้อที่สองจึงเป็นการแก้ปัญหาไม่ได้จริง ข้อที่สามคือ การหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ หมายถึงว่าเป็นการรักษาจิตที่ปราณีตขึ้น รักษาจิตให้สงบ ไม่กระทบอารมณ์ภายนอก แต่ว่าจิตนั้นก็เป็นอนัตตา เมื่อหมดอารมณ์ในการเพ่ง อารมณ์ในการกระทำสมาธิบางอย่าง จิตก็เข้าสู่สภาวะเช่นเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว การรักษาอารมณ์ที่ดีทั้งสามอย่าง การเลือกอารมณ์ที่เหมาะสม การบังคับจิต หรือการหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ทั้งสามอย่างนี้ จึงไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อนัตตา ไม่สามารถบังคับได้ จิตนั้นบังคับไม่ได้ ไม่นานก็จะกลับมาทุกข์บ้างสุขบ้าง มนุษย์ทั้งหลายที่แสวงหาความสุข จึงไม่มีผู้ใดพ้นจากความทุกข์ได้ โดยแท้จริงนี่คือสัจธรรม ที่อยู่คู่กับมนุษย์ เพราะว่าร่างกายกับจิตใจ เป็นสิ่งที่แนบประจำอยู่กับความทุกข์ตลอดไป